สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำเครื่องพิมพ์นะฮะที่ใช้กับ iPad iPhone นะครับ วิธีเซตนะครับ แล้วก็ วิธีใช้นะครับ ตอนนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราการเลือกเครื่องพิมพ์เนี่ยก็แล้วแต่ครับบางคนอยากจะได้เป็นสีก็อาจจะเอา Inkjet ที่เป็น AirPrint นะฮะต้องต้องเลือกนะฮะถ้าเราไปดูปรินเตอร์เนี่ยบางทีเราเจอ e-print เนี่ยมันไม่ใช่ e-print นี่เราต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับ เราต้องดาวน์โหลด e-print มาแล้วเราถึงจะพิมพ์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะพิมพ์โดยใช้ความสามารถของ iPad iPhone เลยไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเลยนะฮะใน iOS มันจะ รู้จักเลยเนี่ยเราต้องดูนะครับที่ AirPrint นะถ้าเป็น AirPrint ที่ว่านี้ก็คือเราสามารถเข้าไปพิมพ์ใน ได้ทุกอันเนี่ยฮะมันจะรู้จักปรินเตอร์และพิมพ์ออกมาเลยนะในแอปต่างๆนะครับ ก็ ควรจะดูนะครับ นี้ผมผมใช้เป็น laser printer เพราะว่า มันสะดวกดีในการ maintenance ก็คือหมายถึงว่าเนี่ยตัวนี้ สาม ปีแล้วเพิ่งจะเปลี่ยนหมึกเนี่ยนะครับ ก็คือพอพอใช้น้อยนะฮะหนึ่งโทนเนอร์เนี่ยแบบเลเซอร์เนี่ยมันพิมพ์ได้ประมาณ ห้าพัน แผ่น ผมพิมพ์ไม่ถึงนะฮะ แล้วก็ ทิ้งทิ้งไว้แต่ว่าก็พิมพ์บ่อยเดี๋ยวนี้นะฮะแต่ว่าวันวันหนึ่งพิมพ์นิดเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวหมึกตันนะฮะมันก็พิมพ์ได้คุณภาพ และเร็วนะแต่เพียงแต่มันไม่มีสีเท่านั้นเองนะ แล้วก็เราก็สามารถพิมพ์แบบไร้สายนะฮะคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย คือมี iPad iPhone อะไรเงี้ยเราตั้งอยู่ตรงห้อง ห้องกลางนะฮะก็ใครก็พิมพ์ได้หมดนะครับ โดยไม่ต้องไม่ต้องไปเซตที่ iPad เลยนะครับ เพียงแต่เซตที่เครื่องพิมพ์ครั้งเดียวนะครับ ให้มันเป็น network แล้วก็ สามารถพิมพ์ได้ เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้อง เวลาไปดูนี่บางคนบางทีเขาบอกว่าพิมพ์ได้ iPad iPhone พิมพ์ได้ แต่จริงๆมันต้องมันมันต้องใช้ซอฟต์แวร์พวกอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าอันนี้ถ้าถ้ามีตรา AirPrint เนี่ยนะฮะไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ดีกว่านะครับ อย่างที่ว่านี้ อ่าเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะเซตแล้วก็ลองปริ้นให้ดูนะครับ ครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะพิมพ์แล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ปรินเตอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ต่อ ยู เอส บี อะไรแล้ว นะฮะก็จะเป็น wireless นะครับ เป็นไร้สายเป็นปรินเตอร์ใน network ตอนนี้เราก็ไม่ต้องเซตอะไรใน iPad เลยครับ เพราะว่ามันจะรู้จักกันด้วย AirPrint เองเลยนะครับ อันนี้เราก็มาดูว่ามันเราจะพิมพ์กันยังไงนะฮะนี่ iPad เราก็มาพอเราเซตปรินเตอร์จาก พี ซี ครั้งเดียวเนี่ยเสร็จนะฮะแล้วก็ให้มันรู้จัก network แล้ว ตอนนี้มันก็อยู่กับเราตลอดแล้ว นี้เราพิมพ์นะครับเราก็กด อ่านี้เราโน้ตนะฮะนี่จะเป็นตัวอย่างโน้ตนะฮะเราก็ตรงส่งออกนะฮะ ตรงนี้อาจจะเลือกเมลเลือกอะไรก็ได้เนี่ยจะมีพิมพ์ พิมพ์ขึ้นมานะฮะก็คือปรินเตอร์ปุ๊บเราเนี่ยกด ปั๊บก็จะรู้จักนี่ฮะ เอส พี Laser Jet พี หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ดับเบิลยู นะครับที่ที่เราใช้เป็นเลเซอร์นี่ก็ดีคือเราไม่ต้องมาเปลี่ยนหมึกบ่อยนะครับทิ้งไว้หมึกไม่ค่อยได้พิมพ์ก็ยังทิ้งไว้ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่เป็นแบบ inkjet inkjet อาจจะหมึกตันอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่พิมพ์ได้ตลอดเลยสะดวกดีครับต้นทุนต่อแผ่นเลยถูกนะครับเอาละนี้ก็พิมพ์ได้เลยนะครับนี่เราก็กดพิมพ์นะครับจุ๊บนี่ก็คือจากโน้ตของเรา นะฮะจากโน้ต โน้ตตัวนี้นะครับ ก็ได้ออกมา นี่คือโน้ตนะฮะโน้ตตอนนี้ถ้าเรา อยากจะ เปลี่ยนลมพัดเอาออกก่อนครับอันนี้ถ้าเราจะ ลองดูเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์บ้างนะไอตัว Good Reader นี่ตัวดีนะครับเป็นแอปสำหรับพวกพิมพ์พวก พี ดี เอฟ ไฟล์นะฮะ อันนี้การแต่งกายแบบไทยนะเรากดขึ้นมามันก็มีหลายหน้านะครับ เราเลือกหน้าพิมพ์ก็ได้หรือพิมพ์ทั้งหมดก็ได้นี่ผมจะพิมพ์หน้าสองแล้วกันนะครับนี่ขยายนะฮะ อันนี้คือขยายได้อันนี้พอพิมพ์นี่จะมีเครื่องหมายเหมือนอ่ากดเครื่องหมายเหมือนออกเนี่ยส่งออกเนี่ย จึ๊บเข้าไปนะมันจะมี print file นะฮะอยู่เนี่ย print file เราก็กด print file เราจะเห็นอ่าเหมือนเดิมแต่ว่านี้มันจะมีหลายหน้านะครับเราก็กด length นะฮะว่าหน้า เลือกนะฮะ เลือกพิมพ์มีทั้งหมดยี่สิบห้าหน้าอ่ะสามสิบห้าหน้าเราพิมพ์หน้าสองเราก็ขึ้นไปนี่ เลื่อนขึ้นแล้วก็อันนี้หน้าสองถึงหน้าที่เท่าไหร่เอาถึงถึงหน้าสอง เลื่อนกันสองถึงสอง อ่ะสอง to สองนะครับเพจสองนั่นเองเสร็จแล้วก็ back กลับไปหน้าสองหน้าเดียวนะฮะพิมพ์ อันนี้ พี ดี เอฟ ไฟล์ครับ พิมพ์ไวด้วยนะครับเลเซอร์นี่ อันนี้นะ ก็ได้ออกมานะฮะก็คือหน้านี้นะครับ ตอนนี้ วางไว้นี่ก็ได้ครับ นี้เราก็ อ่าเราเรามาดูอีกนะฮะสมมุติถ้าเราเอาเพจเหมือนกับ Microsoft Word นะฮะ เป็นเป็นเพจอ่า Microsoft Word ในเอ่อเหมือน Microsoft Word นะฮะจะเป็นตระกูล Mac นะฮะ Number นี่ก็คือ Excel นะครับจะเป็นเป็นตระกูล Mac นะครับ อันนี้อันนี้ก็แต่อยู่ใน iOS เลยดาวน์โหลดฟรีนะครับ เอกสารอันนี้ผมเลือกบันทึกต่างๆผมเอาราคะโทสะโมหะมานะเราจัดหน้าได้นะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้เราเราเอาที่ เข้าสู่การพิมพ์เลย ตรงกดตรงเครื่องมือนี้นะฮะจะเห็นพิมพ์นะฮะเครื่องมือแล้วก็พิมพ์ มันก็จะเหมือนกันเลยครับเนี่ย แล้วก็เลือกช่วงหน้าได้ด้วยอันนี้ แต่ตัวเพจนี้ไอ้ Good Reader นี่เขายังไม่ได้ทำไทยไง พวกไอ้อะไรตรงเนี้ยตัวเลือกเครื่องพิมพ์เป็นภาษาไทยอะไรเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกับซอฟต์แวร์นอกหน่อยแต่พิมพ์ไทยได้นะอย่างที่เห็นนั่นแต่ว่าอันไอ้พวกเพจพวกอะไรพวกนี้เนี่ยมันมันมีไทยหมดเลย มีตัวอธิบายเป็นไทยหมด อย่างเงี้ยเราเราพิมพ์เป็นช่วงก็ได้ครับแต่เผอิญมันมีหนึ่งถึงสามหน้านะครับเรา เราพิมพ์หน้า พิมพ์ทั้งหมดก็ได้นะครับจะได้ดูกัน เราไม่เลือกหน้าพิมพ์พิมพ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็พิมพ์ นะส่งพิมพ์ไปแล้วช่างมัน <laughs> ครับแล้วก็แอปต่างๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้รูปก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ อันนี้สามหน้า เดี๋ยวเราลองพิมพ์ รูปสักอันหนึ่ง เอารูปอะไรดีล่ะ เอารูป รูปนี้ละกันนะฮะ ทำไมป่าตะวันตกต้องรักษาป่าตะวันตกนะฮะอันนี้เป็น image นะฮะเราก็ลองพิมพ์ดู นี่ พิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ สั่งพิมพ์ไปอันนี้ก็คือราคะโทสะโมหะอันนั้นพิมพ์ละสั่งพิมพ์ อันนี้สามแผ่น อ่ามาแล้วนะครับอันนี้ส่วนการเซตนี่ค่อยไปว่ากันอีกทีแต่เราจะให้เห็นว่ามันทำอย่างนี้นะครับ เป็นเบื้องต้นในการพิมพ์ แบบไร้สายไปอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ iPad iPhone ของคนในบ้านก็ พิมพ์ได้หมดนะฮะเอาเครื่องตั้งไว้อยู่ห้องรับแขกอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคแม้ว่าเรา มีเครื่องพิมพ์ซื้อมาแล้วนะครับที่มี AirPrint ก็ตามเนี่ยแต่เราก็จำเป็นจะต้องใช้ พี ซี หรือ Mac นะครับเหมือนกันนะใช้ได้ทั้งคู่ ในการที่จะเซตไอ้ปรินเตอร์นี้ให้สามารถเชื่อมโยง network นะครับในบ้านได้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Mac นะครับเพราะว่าคุณอยู่กับตัวนี้นะครับเราก็เปิด setting นะฮะนี้ตั้งค่าระบบขึ้นมา ปุ๊บนะฮะเราก็จะเห็นแล้วก็เครื่องพิมพ์และสแกนกดเข้าไปตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ต่อสายนะครับครั้งแรกเนี่ยเราต้องเอาสาย ยู เอส บี นะครับมาเสียบที่ข้างหลังเครื่องนะฮะ พอหลังจากเราเซตเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องมี ยู เอส บี อีกนะครับมันก็จะเป็น Network Printer ไปเลยนะครับตอนนี้เราก็เสียบนะจะมีรูอยู่ เสียบปึ๊กเข้าไปครับเปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เสียบหน้ามันจะขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวรู้จักอยู่แล้วใน Mac นะครับ ตอนนี้พอ อ่าเราจะเห็นว่าอ้าวนิ่งอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับเราก็เลือกตัวเลือกอุปกรณ์เสริม ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็เลือกที่ Utility เอาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อความเร็วในการใช้งานหมายถึงว่าแล้วก็ตรงเป้านะครับ ส่วนรายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยมันมีนะระดับหมึกบ้างอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราเปิดตอนนี้เราก็เปิด utility เครื่องพิมพ์นะฮะ มันก็จะขึ้นมา ให้เรามาดูที่สนใจที่ เอช ที เอ็ม แอล config ก็คือเราจะ ใช้ ออกเซตโดยออกมาเป็นลักษณะของเบราว์เซอร์นะครับ พวก Safari Firefox อะไรพวกนี้ครับ นี่มันก็ขึ้นมาเลยอย่างนี้นะครับ คือไอตัวตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยก็จะ มีเว็บอยู่ในตัวนะฮะให้เราเซตอย่างนี้ เราก็มาที่ Network เลยนะอย่างอื่นใช้เป็นตั้งค่า default หรือว่า ค่ามาตรฐานของเขาไปนะครับ ก็เยี่ยมอยู่แล้ว ผมก็ใช้อย่างนั้นนะครับนี่ เราก็มานี้เลย Network นะครับ เราก็มาดูอันนี้ก็ใช้ชื่อเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ ไอ พี address เนี่ยเราก็ตั้งเป็น automatic นะฮะแล้วก็เป็น ดี เอช ซี พี ดีแล้วนะครับ ก็คือว่าให้เราเตอร์เนี่ยจ่าย ไอ พี address มาให้เรานะครับ เราได้ไม่ต้องมานั่งเซต ค่า Network ปล่อยมัน automatic ไปนะครับ อ่านี่ก็เรียบร้อยนะครับ พอหน้าหน้าของ Network เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูด้านข้างนี้มาที่ wireless นะฮะจุดนี้ที่เราจะต้องเซตตรงอื่นนี้เป็นปลีกย่อยในถ้าเรา มีความรู้เยอะนะครับ เราก็อาจจะ wireless direct setup ก็คือต่อกันมาโดยไม่ผ่านเราเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ตัวตัวปรินเตอร์จะเป็น access point ไปเลยนะครับ คือจ่าย อ่า network ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ไม่ต้องนะครับ เพราะว่า เราใช้ wireless อย่างเงี้ยเวลาเราเปิดเว็บเบราว์เซอร์อะไรเนี่ย เราสามารถที่จะปริ้นได้นะครับ ไม่ต้องมาคอยสลับ network วงของ network มาเพื่อจะพิมพ์นะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยเรามาที่ network แล้วเราก็มาที่ตัวนี้เลยครับ wireless เราจะเห็นว่าอ่า enable นะครับ เป็นนี่ infrastructure ก็ปล่อยไปนะครับ อันนี้เราก็เลือกฮะ network เอส เอส ไอ ดี เนี่ยก็คือว่าสมมุติเรามีเราเตอร์หลายตัวอย่างเงี้ยนะฮะ บ้านอันนี้ข้างบ้านอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ของเราเป็นอย่างนี้เราก็เลือกนะครับ เราก็เลือกปุ๊บของเรามาเป็นเป็นเป็น network ของเรา นะแล้วเราก็ใส่ password นะครับ อันนี้ก็จะเป็น power password ของเราเตอร์นะครับ อ่าอันนี้เราก็ ใส่ไปครับ อ่ะ พอเราใส่ไป apply ที่มุมล่างปุ๊บ มันก็บอกว่า อ่า change เสร็จเรียบร้อย โอเคไปครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ น่าจะ ลอง test ดูนะครับ ครับ ตอนนี้มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนหมึกนะครับ เอ่อปรินเตอร์รุ่นนี้ก็คือ เอช พี LaserJet พี หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งสามารถต่อกับพวก iPad iPhone นะฮะ คือการต่อโดย iPad iPhone เนี่ยเราจะต่อกันโดยตรงเลย กับ AirPrint นะครับที่ที่มีมากับ iPad iPhone เนี่ยมันจะมี ฟีเจอร์ของ AirPrint ที่จะคุยกับเครื่องนี้ส่งมาพิมพ์ได้เลยนะครับ อันนี้หมึกที่ใช้เนี่ยเราก็ดูนะครับ Laser Jet Pro นะฮะ พี หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ดับเบิลยู นะฮะ เป็น แปดสิบห้า เอ โค้ดอย่างเงี้ยนะครับ มีขาย นะครับ นี้เราก็ มาดูการใส่นะครับ แล้วก็เปิด ปึ๊บ ตรงนี้มันจะมีที่ดึง ครับ เตรียมไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาแกะกันดูนะครับ เปลี่ยน ก็ที่เครื่องนี้ใช้มาสามปีครับ ตั้งแต่หมึกแรกเลย แต่หมึกแรกเนี่ย หมึกเนี่ยเขาบอกว่า อันนี้นะครับ มันจะอยู่ได้ประมาณห้าพันแผ่นนะครับ พิมพ์ห้าพันแผ่น สามปีผมพิมพ์ไม่ถึง แต่แต่จริงๆแล้วหมึกตั้งแต่แรกเลยที่ ที่มาเนี่ย มันก็ ก็เรียกอะไรฮะ มันมาไม่เต็มนะฮะ แต่นี่คือหมึกซื้อเนี่ยมันจะมาเต็ม คือคือหมึกที่แถมมาให้ทีแรกเนี่ย ส่วนใหญ่เครื่องพิมพ์ก็เป็นที่รู้กันว่า จะมามาไม่เต็ม อันนี้มี bubble bubble มา อ่า เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเขย่านะครับ ต้องมาดึงนะฮะ สีแดงนี้ ในนี้จริงๆมันจะมี instruction บอกนะครับ ว่าอ่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ เราก็ มา ซึ่งในขั้นตอนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ที่ฝากล่องที่เราเปิดนะครับ ฝากล่องที่เราเปิดตรงนี้ นะครับ มันจะมีบอกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะฮะฉีกซองแล้วก็มาเขย่า แล้วก็มาดึงไอ้สีส้มๆออกแล้วก็ใส่แค่นี้เองนะครับ จะบอกไว้ที่กล่อง นี้เราก็มาดูว่าเราก็ทำตามกัน ก็คือ อ่าทีแรกเราก็ฉีกซองแล้ว คราวนี้เราก็มาจับเขย่านะครับเขย่าไปเขย่ามาให้ ให้ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหมึกเนี่ยมัน นะครับ ผงเลไอ้ผง ของเลเซอร์นี้มันเขย่าไปเขย่ามานะครับ เขย่าไปเขย่ามา อ่า เขย่าไปเขย่ามาอ้าวอ้าวพอ นะครับ แล้วก็มาดึงสีส้มๆนี้ออก จึ๊บดึงออกไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ จับ ใส่เลย ใส่เข้าข้างถูกป่ะนั่นนี่ จึ๊กเข้าไปครับ เสร็จแล้วปิด นะครับ เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวเราก็เปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม อ๋อยังไม่ได้เปิด power เปิด power ครับ อันนี้ใส่กระดาษ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าจริงๆก็คือ เอ่อ ก็จะเรียบร้อย นะครับ โอเค อันนี้ เป็นอันว่าเรียบร้อย ซึ่งเราจะไปพิมพ์เทสอีกทีนะครับ โอเคครับ